ให้ข้าวให้ ยาเทแล้ว
มีสีอะไรบ้าง ให้แม่ดูหน่อยมีสีอะไรบ้าง
มีสีส้ม
สียกมาให้ดูหน่อยสีส้ม
มีสีม่วงมีสีชมพูมีสีเขียวมีสีฟ้า
เราจะทำอะไรคะเนี่ย
กำลังไปว่า
ทำข้าวให้พ่อช้างค่ะเทค่อย
ข้าวให้ไก่ด้วย
โอเคค่ะอันนั้นคือพี่ไข่ค่ะค่อยๆเทนะคะ ค่อยๆเท เสร็จแล้วโชว์หน่อยค่ะโชว์ทำเสร็จแล้วโชว์หน่อยว้าว พี่ออมถือว้าวสวยมากคือสีอะไรคะเนี่ย สีเรนโบว์โอเค
อันนี้คือสีพีอันนี้คือสี
ค่ะค่ะถือดีๆ
เขียวอันนี้คือสี yellow อันนี้คือสีม่วงอันนี้คือสีฟ้าค่ะ
ค่ะ น้องออกัสทำดีๆในถ้วยมีอะไรคุณแม่ดูสิว้าว
มีอันนี้มี
เขาเรียกว่าถั่วค่ะว้าอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้ก็ถั่วนะคะ ถั่ว
อ๋อธัญพืชค่ะอ๋อออมจะมาเปลี่ยนให้พ่อช้างใช่ไหมคะ น้องออกัสทำดีๆค่ะไหนมีอะไรมาโอเคอันนี้มาให้คุณแม่ น้องออกัสเอาในจานมาให้คุณแม่ค่ะดูในถ้วยมีอะไรบ้างไหนดูสิ อันนี้คืออะไรอันนี้คืองาขาว
นะคะ
อันนี้คือถั่วดำ อันนี้คือถั่วเขียวค่ะ ที่ว้ายโอ้ my god ค่อยๆอันนี้คือถั่วดำค่ะ พี่ออมเป็นคนใส่ ต่อไปน้องออกัสน้องออกัสเอาใส่โอเค
นี่ไหม
อันนั้นเดี๋ยวคุณแม่ใส่เองค่อยๆเอาใส่ไปลูกใส่ไปอีกไม่พี่ออมแม่ให้ใส่ถั่วก่อนทำตามที่คุณแม่บอกเอาถั่วมาใส่ ถั่วในกระป๋องพี่ออมน่ะ
พี่อาไทยไม่ใช่หรอ
ใส่อีกใส่นี่
ป้า
น้องใส่อีก อย่าพึ่งไม่ต้องเอามือโชว์ของพี่ออมหน่อยค่ะแทนแทนแท
ดูนะ
น
ให้พี่ก่อนพี่เอาไม่เป็นกับพี่เอาหรอก
อันนี้โชว์ของน้องออกัสหน่อยค่ะโอเคระวังแตกนะคะวางดีๆค่ะ
พี่เอาถวย
สวยเหมือนกันโอเค เสร็จแล้วนะคะถั่วกับข้าวธัญพืชนะคะอันนี้ของน้องออกัสนะคะน้องออกัสทำไว้ให้พี่ไข่นะอย่าเดินไปค่ะ
พี่อากับ
พี่ออม
พี่ไข่
ต่อไปนะคะอันนี้ของพี่ออม นี่นะคะอันนี้ทำให้พ่อช้างนะคะอันนี้ของพี่ออม
ให้ด้วยนะคะ เอามาแล้วค่ะ